สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้เรามาอธิบายว่า เวลาเราปิดกรีดหน้ายางครับ เราจำเป็นต้องทาหน้ายางหรือไม่ครับ นี่ครับหน้ายางของเราครับ เวลาเราปิดกรีดในฤดูแล้งครับ เราจะทาหน้ายางก็ได้หรือไม่ทาก็ได้ครับ ถ้าไม่ทาครับ เวลาปิดกรีดเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยครับ โดยไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดครับ แต่ถ้าเราจะทาหน้ายางครับ เราจะใช้ดินแดงครับ ดินแดงทาหน้ายางที่ว่าใช้ รักษาหน้ายางตอนหน้าหนาวมาทาก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ปูนขาวทาก็ได้ครับ โดยวิธีการทาก็ดินแดงผสมน้ำแล้วก็ทาลงไปเลยครับ ทาที่หน้ายางบริเวณที่เรากรีดครับ ทาขึ้นไปสูงประมาณ 1 นิ้วครับ ครับประมาณเท่านี้ครับ เราก็ทาตลอดไปได้เลยครับ ไม่ว่าจะใช้ดินแดงหรือว่าใช้ปูนขาว วิธีการทาก็ทาเหมือนกันครับ เดี๋ยววิธีการทาไปรับชมกันเลยครับ วิธีการทาหน้ายางครับ นี่ครับ เอาแป้งจุ่มดินแดงครับ ดินแดงที่ใช้ทาหน้ายางป้องกันโรคหน้าหนาวครับ แล้วก็ทาเลยครับ นี่ครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ วิธีการทาหน้ายางครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ